วันนี้เราจะพามาชมกันนะครับในสเต็ปห้าร้อยแรงม้าเนี่ยงบอย่างคันนี้ก็คือไม่เกินแสน มีอะไรบ้างเรามาชมกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่ เจ สาม Standard นะครับก็คือไม่เคยเปิดเครื่อง Standard ทั้งหมดนะครับ ในงบไม่เกินแสนได้อะไรบ้างนะก็คือได้ทุกอย่างเลยคือมารถสเต็ปเดิมๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับอย่างแรกคือ ได้เทอร์โบนะเทอร์โบมีหลายหลายสเปคให้เลือกนะครับ มีเทอร์โบมีแคมหัวฉีด ปั๊มปั๊มคือโมโมเต็มเลยโมไส้ปั๊มทั้งหมดนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างแล้วก็มีระบบน้ำมันนะครับผม รวมถึงมีออยดีเซลนะครับข้างหน้ามีออยดีเซลสองแผงนะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม ส่วนเรื่องฝาก็จะมีเรื่องสปริงวาล์วอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยพื้นฐานนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสเต็ปห้าร้อยแรงม้าเนี่ย จะวิ่งได้ดีมากแค่ไหนนะ